ปืนต่อสู้ทำไมต้องใช้ลำกล้อง สองถึงสี่ นิ้ว ลำกล้องยาวกว่ามีความแม่นยำกว่า ลำกล้องสั้นก็จริงแต่กรณีเกิดเหตุสำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ อาจจะต้องใช้กรณีเกิดเหตุการณ์ปะทะ ระยะเกิดเหตุของบุคคลทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสิบ เมตร เพราะฉะนั้นจะอาศัยความแม่นยำจากลำกล้องยาวจึงไม่มีผลนะครับ ยาวสั้นจึงไม่มีผล เพราะเมื่อเกิดเหตุจะต้องใช้ความเร็วและความคล่องตัวจากความสั้นของลำกล้องมากกว่า ส่วนความแม่นยำก็จะมาจากการฝึกของผู้ใช้ในการเหน็บในการพกพา ลำกล้องสั้นจะมีความคล่องตัวในทุกอิริยาบถเวลาพกพา ในขณะที่ลำกล้องยาวมีความเทอะทะเกะกะไม่สะดวกในอิริยาบถต่างๆนะครับ เวลาชักแบบฉับพลันออกจากพกซ่อนออกจากตำแหน่งของคุณ ลำกล้องสั้นจะทำได้คล่อง หรืออาจจะต้องทำได้เร็วกว่าลำกล้องยาวเยอะนะครับ อ่า ตามนั้นนะครับ ลำกล้องยาวสั้นจะไม่มีผลกับประชาชนนะครับ เวลาที่ใช้ป้องกันตัว อ่า เหตุการณ์ที่บุคคลทั่วไปจะต้องเจอคือ หนึ่งถึงสิบ เมตรนะครับ ลำกล้องสั้นจึงเป็นปืนที่มีความนิยมและราคาแพงนะครับ คุณน้ำเองนะครับ ยูทูบเบอร์ชื่อดังใช้ปืนรุ่นนี้นะครับ ลำกล้อง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ